สวัสดีครับ ก็ยังอยู่ในเกม FC Mobile อีกเช่นเคย วันนี้ลีกลาลิก้าเข้ามาแล้ว มาดูกันซิว่าวันนี้เราจะร่ำรวยหรือร่ำร้อง แต่ก่อนจะไปรับชมกันฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาอะไหล่เทรนนักเตะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เพียงตัวละหนึ่งบาทเท่านั้น ร้านนี้ถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มาก่อนอื่นเลยผมตั้งซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือเมสซี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย ซีดานนี่ซื้อเองง่ายกว่า แล้วผมจะตีบวกมัน ตีทีละตัวเส้นทางลูกผู้ชาย ไปก่อน ตัวแรก ไป โอ้โห ไม่รีรอยัดต่อเลยอีกตัวหนึ่ง กดรัวๆก่อน ไป พี่เกินไปไหมพี่ มา ไม่ติดไม่เลิกอะวันเนี้ย ไป โอ้โห แม่งจัดไปสามตัว เม็ดม่วงเมื่อกี้นี่ถ้ายอมตีร้อยเปอร์เซ็นต์นี่จบเลยนะ ไม่เสียด้วยอีกตัวหนึ่งอะ แม่งแดกไปสามตัว เดี๋ยวตีอะไรรอดก่อน โอ้ มันมาติดอะไรตัวที่กูล่อวะ ฮะ เมื่อกี้เนี่ย ตีตั้งเยอะ ต่อเลยเนี่ย ไปก่อน เรียบร้อยไปหนึ่ง ไอ้ตัวที่สองไปแล้ว อย่านะ ตัวเนี้ย นั่นไง ว่าแล้ว ขึ้นแดงต่อเลยแบบเนี้ย เออ สวย มา เหลืออยู่สาม ไปก่อน ตัวแรกผ่านไปแล้ว อย่า ตัวสุดท้าย ราบลื่น มา เดี๋ยวเราจะไปจัดซีดานต่อกันเลย อันนี้เราก็เหลือมาเช่อยู่เจ็ดตัวนะ ไม่ติดให้มันรู้กันไปเลย ไปก่อนตัวแรก โอ้โห ยังมีโอกาสอยู่ เอาให้มันคุ้มที่สุดอะ ซีดเลย กดรัวๆ เฮ้ย สูตรมันพังเหรอวะฮะ เหลืออยู่สี่เนี่ย ไป โอ้ ทำไมมันเป็นแบบนี้วะวันเนี้ย เริ่มเครียดแล้วเนี่ย ไป ไม่ใช่แล้ว กูตีร้อยเปอร์เซ็นต์นี่กูได้เม็ดแดงนะตอนเนี้ย ไหนๆก็มาเอาให้สุดเลย ไป โอ้โห มึงไม่ต้องติดแล้วนะ ตัวเนี้ย ไม่ต้องนะ ไม่เอาละ โอ้ กว่าแม่งจะมา สิบตัว มา กว่าซีดานจะมา ตอนแรกกะจะยัดเมสซี่นะ กะไปดึงมาแล้วยัดเม็ดส้มเลย สิบตัว แลกเปลี่ยนต่อเลย หัวอุ่นจัดอะ ไปทางร้อนแล้ว แสงที่สองและไป แล้ววอล์กมาแล้ว สเปน ซี เอ็ม จิโรน่า อเล็กซ์ กาเซีย กับเวนเนเกนนะ สองตัว มันจะมาบ่อยบอกว่าวะ ไอ้สองตัวเนี้ย ตัดแพ็คต่อข้อเสนอประจำวัน ถ้ามาตั้งแต่วันแรกนะ โยฮันครับ จูด วินนี้นี่ รวยยับอะ และไป โอ้โห ดับฝันกันสุดๆ ไป ไปแลกเปลี่ยนต่อเลย ไปก่อน แสงที่หนึ่งผ่าน สองแสงตามสูตร แสงที่สอง และไป แล้ววอล์กมา โอ้โห ทีมชาติเหี้ยเนี่ย บินเบา อะไรวิลเลียมวะเนี่ย เดี๋ยวกูตั้งชื่อให้มึงใหม่ อินนากิเลย อินนากิวิลเลียม เดี๋ยวเราไปแลกใหญ่ต่อเลย เอาแม่งไปแลกให้หมดอะไออินนากิเนี่ย ไป รอบนี้เปลี่ยนบ้างเป็นสามแสง แสงที่หนึ่งผ่าน แสงที่สอง และไป แล้ววอล์กมาเป็นเบลเยียมว่ะ ซี เอ เอ็ม โอ้โห เวนาเคนว่ะ ได้ใครอีกวะ คามาเวงกาไออินากินี่มาอีกแล้ว เราก็เล่นกิจนี้ครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอดีๆหน่อยได้ไหม แต่แพ็คนี้แม่งคะทุกลีกเลยนะ ยังมีโอกาสได้ลุ้นพี่โดลุ้นเมสซี่ และไป โอ้โห กูเล่นมาตั้งนาน ให้กูเป็นเหรียญอีกแล้ว ไปต่อกันที่เปิดแพ็คเลย ไป ข้อเสนอไดนามิกเนี่ย ขอดีๆเหอะ กูไหว้มึงนะ อี เอ ขอร้อง หนึ่งแสง ตามสูตรไป แก้ตัวหน่อย แสงที่สอง และไป วอล์กมาแล้ว เยอรมันว่ะ ซี บี เฮ้ย มาดริด ลูดิเกอร์ว่ะ โอ้โห น่าจะแพงอยู่นะตัวเนี้ย โอ้โห ร้อยยี่สิบ เอ็ม รวยและรอบเนี้ย คุ้มและคุ้มและ มา อันนี้รหัสหลักของผมเลย เล่นมาตั้งนานเนี่ย ขอดีๆได้ไหม โอกาสลุ้นพี่โด้เนี่ย แสงเดียวพอ และไป แล้ววอล์กมาแล้ว โปรตุเกสว่ะ พี่โด้เปล่า ซี เอ เอ็ม แมนยู ชัดเจน พี่บูโน่ พี่โดจิ๋วนะตัวเนี้ย ก็ยังดีแม่งวอล์กมาเนี่ย โอ้โห แต่ราคาแม่งตอกต่อยอ่ะ ยี่สิบ เอ็ม อ่ะ มา แลกเปลี่ยนต่อเลย แลกเปลี่ยนใหญ่ ผมเอาวาร์ดี้ไปแลกเลยนะ จะได้รู้กันว่าตัวลาลิก้าในตัวไหนแม่งมาเยอะ หนึ่งแสง สองแสง และไปขวาเพื่อหวังผล แล้ววอล์กมาเป็น นั่นไง โอ้โห บินเบาเนี่ย ไออินากิวิลเลียมอะ ได้คันเซโลกับอูไนซิมอนอีกนะ มา เดี๋ยวเราไปจัดแพ็คกันก่อนเลย แพ็คไหนดี เฮ้ย เดี๋ยวเปิดแพ็คไอประจำวันก่อนนี่มา ไป สี่พัน เพชร แสงที่หนึ่ง ผ่าน แสงที่สอง ผ่าน แสงที่สาม และ ไป โอ้ เหรียญ รวยไหมเนี่ย มา เดี๋ยวขอไล่เกลือก่อน ไป ข้ามไปเลย ของจริงอะหลังจากนี้ เอาไปแลกให้หมดเลย สุดท้ายแล้ว อันเนี้ย หนึ่งแสง สามแสงไหม แสงที่สอง และ ไป เดี๋ยววอล์กมา เบลเยียมอีกแล้ว ซี เอ เอ็ม โอ้ไอเวนนาเก้นน่ะ ข้างในได้อะไรอีกวะ คามาเวนก้ากับคันเซโล มา เดี๋ยวไปเปิดแพ็คต่อเลย ข้อเสนอประจำวัน TOTS แสงเดียวพอรอบเนี้ย จุกมันหน่อย และไป วอล์กมา โปรตุเกส แอล บี บาซ่า คันเซโลอ่ะ น่าจะได้สัก สามสิบ เอ็ม ไป ตัวเนี้ย โอ้โห สี่สิบ เอ็ม เลยนะ แพงจัดอะ มา เดี๋ยวจัดไอ้แพ็ค ชุดรวมประจำวันอะ สามพัน เพชร ไปก่อน มาข้างหลังนี้ขอดีๆได้ไหม รหัสนี้รหัสไก่ด้วย ได้ใช้แน่ แสงที่สอง และ ไป แล้ววอล์กมาเป็น อุรุกวัย ซี เอ็ม มาดริดว่ะ โอ้โห วาลเวเด้ ได้ลองอ่ะตัวเนี้ย เก้าสิบเจ็ด ด้วย มา เดี๋ยวจัดไดนามิกกันต่อ ขอบึ้มบั้มได้ไหม บึ้มบั้มอ่ะ รวยๆเลย แสงที่หนึ่ง ผ่าน รอบนี้ซ้ำที่สามแสง แสงที่สอง และ ไป โอ้โห เหรียญอีกแล้ว แต่ยังโชคดีไงไอ อี พี นี้ยังดีหน่อย ถ้าไปเทียบกับลีกเอิงนี่ เห็นผลนะ ไปอันนี้แพ็คสุดท้ายละ หนึ่งแสน แสนที่สอง ไป แล้ววอล์กมาเป็นฝรั่งเศส ซี ดี เอ็ม เฮ้ย มึงผิดลีกปะเนี่ย ตูรามว่ะ มันมาได้ยังไงวะอันเนี้ย โอ้โห นึกว่าจะเป็นลาลิก้า เอ้า โอ้โห มันเป็นลีกเอิงนี่หว่าเนี่ย พลาดไปว่ะ อืม ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้นี่ตัวขายได้นี่ก็ยังถือว่าโอเคนะ พอรับได้ ได้ลูดิเกอร์มาเนี่ย ร้อยเอ็ม คันเซโลอีก สี่สิบ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ